เมื่อวานเทกูเองก็พูดถึงเรื่องของสนามเหมือนกันเพราะว่าช่วงนี้บ้านเราเนี่ยมันฝนตก
เออเออ
เทกูเขาบอกไม่ห่วงสนาม BG คุณภาพอยู่แล้ว
อ่าใช่
แล้วก็มีทริคเล็กนึงนิดนึงแล้วกันจากเทกูบอกในห้องแถลงบอกว่าก็เราได้เปรียบไปเล่นในบ้าน
ยังไง เออ
ก็บอกนักเตะให้ชินกับสนามเนี่ยก็ยืนตรงที่มันได้เปรียบ แค่นั้นเองเทกูบอกในการแถลงข่าวที่
เออ อันนี้
นักข่าวจดมาเนี่ย
เอ้ยพี่เขาพี่ตะกุเขาก็มีอะไร <laughs> มุมอย่างนี้นะมุมแบบเอ้ยเออมุมแปลกๆวะสัมภาษณ์
นักข่าวถามไงว่าสมมติถ้าสนาม BG วันนี้ฝนตก
เออ เออ เออเออ
แล้วมันมีน้ำขังเทกูบอกเราได้เปรียบเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าตรงตำแหน่งตรงไหนของสนามที่มันโอเคก็ยืนตรงนั้นยืนตำแหน่งตรงนั้น
ครับ อืม เออ แล้วก็พูดง่ายๆแต่ก็ใช่อ่ะ
ก็ถูกของเขาอ่ะก็เล่นในบ้านอ่ะ
เออ ไม่รู้เขามีกวนมั้ยเหรอ
ไม่น่ากลัวนะก็พูดตามจริงแหละ
อ่ะเหรอ
ถ้าในเมื่อเล่นในบ้านเราก็รู้อยู่แล้วว่าในบ้านเราอ่ะมันเป็นยังไงใช่ป่ะก็อย่าประมาท
เออ เออ อืม
อันนี้จริงจังละ
ครับ
คือ เราเห็นฟอร์มของสวายเรียงมาแล้วเขาวิ่งเต็มที่แต่เรื่องของความฟิตผมไม่รู้ว่า
ครับ อืม
ความฟิตของเขาจะฟิตเนสดีเท่ากับ
ครับ
ทางนักเตะ BG หรือเปล่า
อืม
นะครับเพราะว่าโอเคเรื่องของคุณภาพอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
นะแต่เชื่อว่าเขาก็มีดีเขาก็บทเยอะเหมือนกันนะที่แล้วเขาบทแต่ดูเหมือนเขาจะแผ่วไปนะที่แล้วนะครับสำหรับทางสวายเรียง
ครับ อืม อืม อืม
นะครับระวังทีเด็ดริมเส้นฝั่งซ้ายแหละผมจำชื่อไม่ได้แล้วชื่ออะไรนะฝั่งซ้าย
ตัวบราซิล
ใช่ที่เลี้ยงคนเดียวอ่ะ
ใช่ใช่เนี่ยน่าสนใจ
เลี้ยงเป็นลูกเลย นะครับอ่ะตัวจริงน่าจะไหวนะครับเชื่อว่าวันนี้ต้องเน้นแล้วธีรศิลป์เองเขาก็บอกว่าเขาต้องการที่จะชนะให้ได้นะครับอยากเป็นการลงเล่นของเขานะครั้งแรกก็อยากที่จะทำผลงานให้ดีต่อหน้าแฟนบอลที่เข้ามาเชียร์นะครับ
อ่า อืม อืม ใช่
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกดติดตาม Subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ